องค์การ การปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอละแม กับผมนายสุพรรณ นุ้ยพิน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง อำเภอละแม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีงานแข่งขันเรือยาว ประเภทแปดฝีพาย ประจำปี สองห้าหกห้า กำหนดจัดงานการแข่งขันเรือยาวประเภทฝีพายประจำปี สองห้าหกห้า โดยการจัดแข่งระหว่างวันที่ สาม ถึงสี่พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ได้จัดการ ดังนี้วัตถุประสงค์ดังนี้หนึ่งเพื่อเป็นการส่งเสริม กิจการท่องเที่ยว สองเพื่อเป็นเก่าบ้านปากน้ำละแม คงไว้สู่ต่อไป สามเพื่อสร้างเอกลักษณ์ของชาว บ้านปากน้ำละแม สี่การสร้างความ สมานฉันท์สามัคคีและความรักสัมพันธ์ที่ดีระหว่างองค์กร ห้าส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดงานประเพณีสืบต่อไปเปิดงานการแข่งขันเรือยาวประเภทแปดฝีพาย ขอเรียนเชิญครับ
พระครูเนคขมมะธรรมทานนะครับเจ้าอาวาส วัดปากน้ำละแมนะครับการ จัดการแข่งขันในวันนี้นะครับท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับท่านวณิพงศ์มุนีน้อย ท่าน นายกองค์การบริหารส่วน ตำบลสวนแตงนะครับท่านวิทยาทรงบุญช่วย ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลละแมนะครับท่านสุกิจแก้วเพชร ท่านพรเทพสุขเกิดนะครับผู้ช่วยสสท่านสุพล จุลไสย รองนายกเทศบาลตำบลละแมนะครับ ท่านอำนวยบุรีรัตน์ ผู้ช่วยสมาผู้ช่วย สมาชิก วุฒิสภานะครับ นะครับท่าน พี่พรนะครับจ่ายพรเรียกติดตรงนี้นะครับท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านผู้อำนวยการกองช่าง องค์การบริหารส่วน ตำบลละแมนะครับ คณะกรรมการจัดแข่งขันนะครับ ท่านอาจารย์สายันนะครับพรหมมงคล ท่าน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์สาวผู้ช่วยที่สำคัญที่สุดก็ ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ นักกีฬา ทั้งหมดเก้าทีมใช่ไหมครับ ที่ได้ใช่ไหมครับเก้าทีมที่ได้ร่วม มาจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬา พายเรือแปด แปดคนนะครับซึ่งเป็นเป็นกีฬา ทางน้ำก็นับว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ ได้ริเริ่มโดยท่านเจ้าอาวาสวัดปากน้ำละแมและท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับระดมความคิด แล้วก็ได้ร่วมกัน จัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เรียนว่า มันเป็นเรื่องที่แต่ด้วยความตั้งใจนะครับที่ อยากจะมีประเพณีวัฒนธรรม นะครับที่จะให้เกิดขึ้นที่อำเภอละแมซึ่งจริงๆของจังหวัดชุมพรนั้นก็จะมีของหนองใหญ่และที่โด่งดังนะครับแล้วก็จัดมาเป็นประเพณีวัฒนธรรมชิงโล่พระราชทานนั่นก็ก็คือลุ่มน้ำหลังสวน และก็ที่สำคัญที่สุด อำเภอละแมนะครับโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกับท้องถิ่นนะครับได้ สร้างเจ้าแม่จำปูนแล้วก็ไปแข่งขันที่ลุ่มน้ำหลังสวน เคยได้รับแชมป์ หรือรางวัลที่หนึ่งนะครับประเภทผู้นำ มาแล้วและเป็นที่ติดปากแล้วก็เป็นที่กล่าวถึงอยู่ตลอดเวลาก็คือในนามของ เจ้าแม่จำปูนนะครับแห่ง อำเภอละแมนะครับซึ่งถามว่าก็เป็นที่กล่าวถึงและเป็นที่รู้จักนะครับของคน นักท่องเที่ยวทั่วไปและก็ คนที่ติดตามเรื่องการแข่งขัน ประเภทเรือยาวนะครับ ก็จากการที่กล่าวรายงานของท่านผู้ใหญ่สุพรรณนุพินนะครับทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์และความเป็นมาของการจัดการแข่งขันในโครงการนี้นะครับการแข่งขันเรือเป็นการสะท้อนให้เห็นถึง ลุ่มปากน้ำละแมนะครับซึ่งเป็นความผูกพันกับน้ำเปรียบเสมือน เส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนมาแต่โบราณนะครับและก็สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตที่ผูกพันกับผืนน้ำของผู้คนที่ผู้คนที่ อ่าแล้วยังเป็นเครื่องบ่งบอกนะครับถึง ความสามัคคีของบุคคลที่อยู่ในเรือลำเดียวกันนะครับเพราะต้องทำงานเป็นทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนการทุ่มเทแรงกายแรงใจความพร้อมเพรียงจังหวะ และการประสานความสัมพันธ์ที่ทำให้ ไปสู่จุดหมายนะครับที่ไม่ใช่อาศัยความสามารถของคนใดคนหนึ่งเพียงคนเดียวได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็เป็นที่ทราบว่า ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ในส่วนของ ท้องถิ่นนะครับก็มีคู่พิเศษ นำโดยท่านนายกสุกิจแก้วเพชรอดีตท่านก็เป็นผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ก็ได้รับตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลละแมครับกับท่านผู้ใหญ่สุพรรณนุ้ยพินในนามของชมรม สุกิจนาวาสุพรรณนาวีนะครับอ่าจะจะเป็นคู่นี้ก็จะมีเงินขวัญถุงว่าใครชนะนะครับก็เอาไปทำกิจกรรม ในในด้านของความสามัคคีด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็มีเงินรางวัลสูงกัน สี่หมื่น บาทนะครับซึ่งเป็นการเป็นการจุดประกาย ของการแข่งขันและเพิ่มสีสันนะครับให้กับงานครั้งนี้นะครับ บัดนี้นะครับก็ผมถือว่าได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมผมก็ขอเปิดการแข่งขัน เรือยาวประเภทฝีพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณท่านกำนันนรินทร์พันเจริญ พี่น้องครับหลังจากนี้เราจะได้ชมการแข่งขันเรือท้องถิ่นผู้นำท้องที่นะครับให้เกียรติกับสนามการแข่งขัน วันนี้เราได้รับเชิญจาก ทีมงานมืออาชีพนะครับฝ่ายเรือปล่อยประกอบด้วยคุณครูประภาส ครูวิลาศและคุณคันชิต เรือตัดสินมีท่านผู้อาวุโสที่มากด้วยประสบการณ์คุณธรรมนูญคุณประเสริฐและ คนนิยมนะครับเรียกว่าบ้านควรยก พลังมาตัดสิน
ไอ้แค่สองโดนนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้เวลานี้มันอยู่ประมาณลำกว่ากว่านะครับและที่ที่ตัดสินใจจะคุณไม่ทำนั่นในนามของหลวงพ่อทองครับฝ่ายน้ำน้ำเงินครับหรือว่าลูก
นะครับมีของอะไรต้องออกแล้ว
รักที่ไม่เชียร์หรือมันพี่น้อง กองเชียร์คือกำลังสำคัญของฝีพาย เพชรสุพรรณ กับพลังสายทองเพชรสุพรรณพลังสายทองกำลังสูสีคู่นี้ออกมาได้พี่น้อง
อย่าให้ดีอย่ากระโดดลงน้ำนะครับ อย่าไปโยนให้ยืนอยู่ริมคลองนะครับ
มาเร็ว
ปล่อยมาแล้วจ้าทั้งสองทีมทั้งสองลำตอนนี้หัวเรือคู่ขี้เสมอเสมอเอาละครับทั้งสองทั้งปลายหัวไม้ท้ายเปิดหัวไม้ท้ายเปิดหัวไม้ท้ายเปิดแล้วตรงนี้ไม่มองหน้าใครกันแล้วซ้ายขวาก็สับกันไปเอาละครับทั้งสองรอบหัวเรือเสมอเสมออยู่กองข้อนี้กองข้อนี้กองข้อน้ำว่ายังไงทั้งคู่เอาเลย
ว่าแหวกเลยก็ แค่หนึ่งยกผลเท่านั้นจะพอหรือไม่ครับระหว่างบอลพันตาไปแล้วไปบอลพันตาครับหลังจากที่คว้ามาสองคะแนนครับในเที่ยวแรกเสมอแล้วและขณะนี้ดูว่ายังไงครับท่านผู้ชมที่เคารพครับและขณะนี้มาดูดีๆสีไม้ลายมือของหัวเรือได้เท่าไหร่
ออกมาแล้วจ้า เอาละครับเอาละครับบอลลงมาครับบอลลงมาครับเพชรบุรีเฮ้ดูด้านขวาอยู่ด้านขวาดูด้านขวายังนำกันอยู่อยู่เครื่องหนยังนำกันอยู่อยู่เครื่องหนโอ้
ไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบ
ไปแล้วครับถึงเรื่องถึงเส้นชัยแล้ว
มาลำเดียวไม่ต้องแคบ
เรือกู้ภัยอยู่คน
นี่เดี๋ยว
หัวไปเอาละครับพี่ยุทธว่ายังไงพี่ยุทธอดีตนายกเรือที่เด่นมานี่เอาไว้ว่ายังไงไปเลย
ได้น้ำแรงมาดีว่า นักว่า
ขึ้นโพนชิงทองโอแม่ชมยองช่วยเชียร์พี่ทีขึ้นโพนชิงทองโอแม่ชมยองช่วยเชียร์พี่ทีฝีพายก็ฝึกมาดีชะชะพายก็ฝึกมาดีมาเถอะปีนี้พี่จะชิงทองมาเถอะปีนี้พี่จะชิงทองเฮ้ เฮ้ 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 เดือนสิบปีนี้คนดีจะกลับมาไหมเรียนอยู่กรุงไกลจะกลับมาไหมในเดือนสิบนี้รับส่งตายายชักพระเคยมาทุกปีแต่มาปีนี้ไม่มีวีแววแก้วตาเคยขูดมะพร้าวแข่งขันกันทำนมลาแห่รับทุกคราเธอจะเคยอยู่เคียงไกลเคยเป็นแรงเชียร์เมื่อพี่ลองแข่งเรือพายไม่เคยแพ้พ่ายถ้าเธอนั้นมาช่วยเชียร์ออกมาเชียร์เชียร์เชียร์ชาชาออกมาเชียร์เชียร์เชียร์ ออกมาเชียร์เชียร์เชียร์ชาชาออกมาเชียร์เชียร์เชียร์วัดเราปีนี้เขามีงานแข่งเรือพายพวกพี่ก็ฝึกกันไว้หวังพายแข่งเหมือนทุกปีแพ้พลาดปีไกลเพราะกำลังใจไม่ดีมาถึงปีนี้คนดีเธอต้องช่วยเชียร์จะพายสุดแรงถ้าแก้มแดงเธอยิ้มมาจะจำสุดลาถ้าได้ยินเสียงชมยงจุดธูปบูชาบอกแม่ย่านางว่าจะชิงธงให้แม่ย่านางเสริมส่งลูกจะชิงธงให้วัดของเราเอ้าออกมาเชียร์เชียร์เชียร์ชาชาออกมาเชียร์เชียร์เชียร์ ออกมาเชียร์เชียร์เชียร์ชาชาออกมาเชียร์เชียร์เชียร์ขึ้นโคนชิงธงแล้วแม่ชมยองช่วยเชียร์พี่ที ฝีพายก็ฝึกมาดีชาชา มาเธอปีนี้พี่จะชิงธง เฮ้ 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 คู่แข่งเข้ามามากมายเหนือกลางอีสานก็มีแข่งขันกระชับสัมพันธ์ทำกันเป็นประเพณีปีนี้เขาแข่งบ้านเราอย่าให้เหงาช่วยเชียร์พี่ทีพี่มาก็เพื่อชิงธงแม่ชมยงเชียร์นครดีเอ้าพุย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 ปั๊บปั๊บพุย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  จะพายสุดแรงถ้าแก้มแดงเธอยิ้มมาจะจำสุดล่าถ้าได้ยินเสียงชมยงจุดธูปบูชาบอกแม่ย่านางว่าจะชิงธงให้แม่ย่านางเสริมส่งลูกจะชิงธงให้วัดของเรา ออกมาเชียร์เชียร์เชียร์ชาชาออกมาเชียร์เชียร์เชียร์ ออกมาเชียร์เชียร์เชียร์ชาชาออกมาเชียร์เชียร์เชียร์ขึ้นโคนชิงธงโอแม่ชมยองช่วยเชียร์พี่ที ฝีพายก็ฝึกมาดีชาชา มาเถอะปีนี้พี่จะชิงธง